หลายๆคนทุกวันนี้นะครับคงอาจจะเบื่อกับการล็อกดาวน์แบบกระปิดกระปอยเยี่ยงแบบเมนที่มาไม่ปกติเพราะว่ามันเกิดจากโรคโควิดเลยใช่ไหมครับ แต่นั่นเองนะครับมันก็อาจจะยังดีกว่าเจ้าโรคตัวนี้ละมั้งที่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกับคนรักครอบครัวหรือว่าแขนขาของตัวเองอีกเลย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในตอนนี้นะครับก็จะมากับหนึ่งในโรคซอมบี้ครับที่มันทำให้เกิดการกักตัวเป็นหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียวซึ่งไอเชื้อโรคตัวนี้นะครับปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่บนโลกของเราด้วยนะและถ้าหากใครชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ dark ๆที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะฮะเพื่อนๆก็มาถูกที่แล้วฮะอย่าลืมชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วก็กระทืบปุ่มไลค์ปุ่มติดตามให้เต็มเป่าเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองนึกภาพดูนะครับถ้าหากว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการแบบปวดหัวมึนๆแปลกๆจะก้มก็ไม่ได้จะหงายก็ไม่ดีแล้วพอเรามองไปที่ผิวหนังเราเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นอะไรที่เป็นจ้ำๆด่างๆขาวๆชมพูครับแล้วแขนของเรานะครับก็เริ่มมีอาการชาขึ้นพอลุกขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าเลือดกำเดานะครับมันได้ไหลออกทางจมูกเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ไม่รอช้าครับเราก็รีบวิ่งไปหาหมอแต่ยังไม่ทันที่หมอจะบอกว่าเราเป็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ถูกจับลากขึ้นส่งรถคันหนึ่งฮะแล้วก็เอาลากไปส่งทิ้งที่ห่างไกลไร้ผู้คนซึ่งที่แห่งนั้นนะครับจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแยะมากมายที่มองผ่านแวบแรกแล้วเนี่ยจะดูเหมือนผีดิบทว่าพอเราเพ่งมองดีๆนะครับก็จะพบว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือคนเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละในตอนนี้นะครับสมองของเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เลยจะเดินไปเพื่อถามคนที่นั่นสักคนครับทว่าพอเรากำลังจะเอ่ยปากถามเนี่ยไอ้แขนของคนข้างหน้าเรานะครับมันก็ได้หลุดลงมาตับต่อหน้าต่อตาชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะเขาเป็นโรค leprosy หรือว่าโรคที่ชาวท้องถิ่นจะเรียกว่าโรคแห่งการแยกชิ้นส่วนที่เมื่อใครก็ตามที่เป็นแล้วเนี่ยร่างกายของเขาก็จะค่อยๆหายไปอย่างช้าๆและตอนนี้ก็ยินดีด้วยเพราะว่าถ้าหากคุณได้เข้ามาอยู่ในที่นี้แล้วก็หมายความว่าคุณกำลังเป็นโรคนี้อยู่ เรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในการกักกันตัวที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเกิดขึ้นมาในโลกของเรานะครับซึ่งที่น่าสลดที่สุดเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นในเกาะที่หลายๆคนเรียกว่าฮาวายซึ่งจะเป็นแดนสวรรค์ของหลายๆคนในยุคนี้นะครับ ทว่าเมื่อสองร้อยปีก่อนหน้านั้นเนี่ยฮาวายมันไม่ได้ใช่ดินแดนแบบที่เราคิดอย่างทุกวันนี้นะครับ คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณยุค หนึ่งพันแปดร้อย นะครับฮาวายในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นของสหรัฐอเมริกาครับมันยังเป็นดินแดนที่ปกครองโดยตัวของมันเองอยู่คือมีราชวงศ์มีราชาแล้วก็มีเอกราชเป็นของตนเอง ที่ถ้ามองในมุมมองสว่างของประเทศนี้นะครับมันก็กำลังเป็นเกาะเล็กๆที่กำลังมีอำนาจเยอะแยะขึ้นมาเลยขอบคุณจากการที่คนในเกาะเขาเริ่มรู้จักการหากำไรจากธุรกิจน้ำตาลซึ่งเป็นของแพงในยุคนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ฮาวายในยุคนั้นนะครับเป็นหนึ่งในดินแดนที่แบบบูมบูมรวยรวยจะทำอะไรก็ร่ำรวยหมดแต่ทว่าในด้านมืดของเกาะที่มันกำลังคืบคลานมากินคนบนเกาะอย่างช้าๆนะครับคือมันมีโรคใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมาซึ่งคนท้องถิ่นจะเรียกว่าไมโออาคาวาเดะหรือว่าโรคแห่งการแตกแยกนะครับ จะเป็นโรคที่เขาเชื่อว่ามันเกิดจากการติดต่อโดยการไอการจามครับ อาการคล้ายๆกับโควิดเลยเนี่ยแหละ ที่แบบแค่เดินผ่านแตะฮัดชิวปุ๊บเนี่ยคนนั้นก็ติดโรคไปแล้ว แต่ว่าอาการนะครับมันจะรุนแรงกว่านั้น คือร่างกายของคนที่ได้รับเชื้อนี้ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับซอมบี้เลยครับ โดยเขาว่ากันว่ามันจะเกิดมาจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะฮะที่ค่อยๆกัดกินร่างกายของเราอย่างช้าๆ ซึ่งพอบางคนเป็นแล้วเนี่ยก็จะไม่รู้ตัวเลยนะครับ แบคทีเรียนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆกัดกินเป็นเวลา สิบ ปีก็ว่าได้ครับ แล้วไอ้ตลอดเวลาที่แบคทีเรียมันอยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะค่อยๆไปทำลายโสตประสาทฮะ ซึ่งเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ร่างกายของเราก็จะไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกอะไรได้เลยครับ คือชาๆปวดเมื่อยเลย และเมื่อถึงขั้นนี้นะครับ ร่างกายก็จะเริ่มแสดงอาการออกมาในภายนอกแล้ว คือเริ่มจากการเป็นผื่นเล็กๆฮะ มีดำๆด่างๆขาวๆชมพูบ้าง จนกระทั่งถึงตุ่มที่แบบขึ้นมายุบยับยุบยับน่ากลัวนะครับ แล้วมันก็จะลามปามไปกินเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย ที่ทำให้ส่วนที่ยื่นออกมาน่ะจะค่อยๆหดลงไปอย่างช้าๆครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าแขนขาจนกระทั่งถึงกระดูก แต่ไอ้ขาที่อยู่ตรงกลางนี่แอดไม่แน่ใจว่ามันจะกินเข้าไปหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าโรคนี้มันได้ลามปามไปถึงอวัยวะบนใบหน้านะครับ คนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเลือดกำเดาออกโดยไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วจมูกของพวกเขานะครับก็จะค่อยๆหดลงไปจนถึงขั้นกุดเลย หรือถ้าหากว่ามันลามปามไปที่ตานะครับ ขนคิ้วและขนตาเนี่ยก็จะค่อยๆหลุดร่วงออกครับ หลังจากนั้นดวงตานะครับก็จะถูกกินประสาทจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกระพริบตาได้ครับ ส่งผลให้ดวงตาเนี่ยเกิดการแห้งผากแล้วก็สูญเสียการมองเห็นในเวลาต่อมา พอฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกโควิดนี่เป็นโรคที่ดูเบบีไปเลยใช่ไหมฮะ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ ความร้ายแรงของโรคนี้เนี่ยก็คือ หลังจากที่มันได้ไปทำลายประสาทต่างๆของร่างกายเราซะจนแทบหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ คนคนนั้นเนี่ยก็จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย คือใครมาหยิกก็ไม่เจ็บ เอาน้ำร้อนมาสาดก็ไม่แสบ แต่ว่าผิวหนังนะครับมันก็จะพองขึ้นเนี่ยแหละ เพียงแค่ว่าเราไม่รับรู้เท่านั้นเอง ดังนั้นคนต่างๆมากมายนะครับก็ได้เสียชีวิตไปจากโลกนี้ เนื่องจากว่าเลือดออกแล้วไม่รู้ตัวบ้าง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆนานาขึ้นนะครับ และนี่ก็คืออาการที่ชาวฮาวายหลายๆคนเขาต้องพบเจอในเวลานั้น ซึ่งด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรไง พอมันเกิดขึ้นก็คิดว่ามันเป็นซอมบี้บ้าง เป็นการลงโทษจากพระเจ้าบ้าง หรือจะคิดว่าเป็นการกลายพันธุ์จากปีศาจจากนรกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตีความกันไปต่างๆนานาครับ แล้วก็มีความคิดว่าถ้าหากเราจะปล่อยให้ปีศาจพวกนี้มันอยู่ท่ามกลางผู้คนแล้วก็มันจะลามปามไปคนอื่นด้วย เพราะว่ามันก็ยังไม่มีวิธีการรักษาในช่วงนั้นไงครับ ดังนั้นรัฐบาลก็จึงแบบว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คือในปี หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ มันก็ได้มีบัญญัติที่ลงนามโดยราชาแห่งฮาวายขึ้นมาเลยบอกว่าผู้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับคนที่ทำผิดทางอาชญากรรมคนหนึ่งครับ ดังนั้นถ้าหากใครมาที่โรงพยาบาลแล้วเจอโรคนี้นะครับหรือว่าแค่สงสัยว่าเป็นโรคนี้เท่านั้นนะก็จะถูกลากหัวไปเลยโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวลาอะไรกับครอบครัวเลยครับแล้วก็ไปโยนลงยังเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเกาะแห่งนี้เนี่ยเขาได้คัดมาเพื่อการกักกันโดยเฉพาะเลยเรียกได้ว่าองค์กร เอส ซี พี ยุคโบราณฉบับแท้โดยเกาะที่เขาจะเอามาขังคนพวกนี้นะครับถ้าหากมองจากสายตาคนภายนอกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นดินแดนสวรรค์แห่งการพักผ่อนนะนะแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับเพราะมันเป็นเกาะที่มีชื่อว่าโมโลไคและบริเวณที่เขาได้ใช้กักกันนะครับมันเป็นบริเวณที่เขาได้เลือกสรรมาอย่างดีฮะ คือมันจะเป็นบริเวณที่ถูกล้อมด้วยหน้าผาสูงซึ่งถ้าหากใครอยากจะปีนออกไปเนี่ยก็จะทำได้ยากมากครับเพราะอาจจะร่วงตกลงมาตายได้ ซึ่งวิธีการที่จะเข้าไปในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยจะมีวิธีเดียวเท่านั้นครับคือต้องพายเรือเล็กๆผ่านลำน้ำเข้าไปทว่าอีกกระแสน้ำนี่มันก็ดูเชี่ยวกราดอยู่นะนั่นแหละครับมันก็จึงเป็นที่ที่เหมาะสมมากสำหรับการที่จะนำคนที่มีโรคเหล่านี้เนี่ยไปหยอดทิ้งเอาไว้ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำแบบธรรมดานะแบบว่าคุณผู้ชายครับคุณผู้หญิงขากับผมขอเชิญคุณไปที่นั่นคือเขาจับเตะส่งขึ้นเรือลำหนึ่งแล้วก็ไปยัดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะแล้วส่วนใหญ่คนที่จะต้องเจอชะตากรรมแบบนั้นนะครับก็จะเป็นพวกลูกเล็กเด็กแดงด้วยซึ่งก็ไม่แปลกฮะถ้าหากเขาจะมีการกรีดร้องโวยวายเรียกหาพ่อแม่นึกสภาพแบบเด็กถูกส่งเข้าอนุบาลวันแรกอะไรประมาณนั้นแหละครับมันดิ้นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเพื่อความสงบสุขของประเทศชาตินะฮะถ้าหากใครที่ดิ้นแล้วพนักงานที่จับไปเขาทนไม่ไหวแล้วก็เขาก็จะหยิบลงไปหยอดเอาตรงทะเลให้มันตายสิตรงนั้นเลย คือมันจะมีเรือลำหนึ่งที่เขาจะเอาคนป่วยเหล่านี้นะครับยัดไปแล้วก็ไปส่งตรงลงยังเกาะนั้น แต่ว่าไอ้พอเรือลำนี้เนี่ยมันมาส่งลงเกาะกักกันนะครับมันก็ไม่ใช่ส่งถึงที่ไงจะเป็นการไปจอดเฉียดๆในอ่าวของเกาะนะครับเสร็จแล้วก็ถีบผู้คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยให้แบบตกลงน้ำแล้วก็ว่ายขึ้นไปยังชายหาดเองคือถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นนี่ก็จมน้ำตายกันไป แต่ว่าคนที่อุตส่าห์ว่ายมาถึงฝั่งนะครับก็ใช่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อย่างสงบนะ เพราะว่าบนเกาะนั้นนะครับมันไม่มีอะไรเลยคือไม่มีจริงๆฮะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาหรือว่าของกินที่ซุกหัวนอนอะไรแบบเนี้ยนึกสภาพแบบการจะใช้ชีวิตในการกักกันยุคนั้นมันต้องโหดขนาดไหนซึ่งหนึ่งในคนที่อุตส่าห์รอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเขาก็มาเล่าว่าในวันนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถจำได้เลยว่าครอบครัวของเขาเป็นใครครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เขาได้โดนถีบส่งเกาะเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเด็กมากๆจำได้แต่ว่าตอนที่เขาโดนลากมานะครับเขาไปถูกโดนจิกหัวมาจากโรงเรียนฮะเธอเนี่ยก็กรีดร้องโวยวายเลยแต่ไม่ว่าจะโอ๊กอากเท่าไหร่นะครับไอคนที่ไปลากเขามาเนี่ยก็ไม่สนใจเลยครับแล้วภาพแรกหลังจากที่เธอได้มาเห็นบนเกาะนี้ก็คือชาวเกาะที่มีลักษณะหน้าตาบุดเบี้ยวผุดพองแล้วก็มีแขนกุดนะครับซึ่งไอเรื่องที่เขาบอกว่าแขนมันจะหลุดออกมาได้เองเนี่ยอันนี้มันน่าจะเป็นข่าวลือนะคือโรคนี้เนี่ยเวลามันเป็นนะครับมันก็จะค่อยๆกัดแขนขาให้มันกุดเข้าไปไม่ได้หลุดออกมาน่ากลัวแบบนั้น นอกจากนั้นอีกรายหนึ่งนะครับเขาก็ได้บอกว่าการที่เขาได้ถูกเอาตัวมาส่งบนเกาะนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับนักโทษที่แค่รอวันตายเท่านั้น เพราะว่าณเกาะแห่งนี้นะครับไม่มีผู้ใดเลยที่รู้ว่าตนเองเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้กลับไปบ้านวันใด ซึ่งไอชื่อโรคที่มันแปลว่าการแยกส่วนนะครับชาวเกาะเขาบอกว่ามันไม่ได้หมายถึงการที่แขนกุดหรือว่าแขนหลุดหรอก แต่หมายถึงการที่ครอบครัวถูกแยกส่วนนั่นเอง เอาเป็นว่าคนที่ถูกย้ายมาบนเกาะนี้นะครับเขาก็จะต้องใช้ชีวิตต่อไปฮะจนบางคนนี่ก็แบบหาคนที่เป็นโรคเดียวกันนั่นแหละแต่งงานกันมีลูกกันอยู่บนเกาะเลย แล้วคิดดูนะครับว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตจะติดต่อกับคนภายนอกได้ใช่ไหมดังนั้นทางเดียวที่เขาสามารถจะติดต่อกับครอบครัวได้นะครับก็คือการส่งจดหมายครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะแล้วไอ้จดหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเขียนแล้วก็มัดขานกพิราบบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปให้ส่งได้นะครับคือมันจะมีวิธีการพิเศษครับที่เขาจะรวบรวมจดหมายจากชาวเกาะทั้งหลายแหล่เนี่ยมาไว้กองกองที่หนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าเตาอบนะครับไปอบด้วยความร้อนสูงหลังจากนั้นก็พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะค่อยๆส่งกลับไปยังครอบครัวแต่ละที่ครับ และถ้าหากใครตายที่นี่นะครับก็จะต้องได้รับการฝังอย่างพิเศษ คือเขานะครับจะนำเอาร่างของคนที่ตายเนี่ยไปฝังในหีบเหล็กปิดอย่างมิดชิดไม่ให้เชื้อโรคมันผุดโผล่ออกมาครับก่อนที่จะนำหีบเหล็กเหล่านี้เนี่ยไปใส่ในโลงไม้อีกรอบแล้วก็ยัดลงฝังในดิน แล้วว่ากันว่าศพเนี่ยมันก็มีเยอะขนาดแบบฝังเท่าไหร่ก็ฝังไม่พอนะครับซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าศพมันเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าไป search ดูไอ้ภาพที่เขาเป็นทุ่งฝังศพในทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นป้ายหลุมศพที่เป็นหินเท่านั้นแหละที่เหลือรอดมาอยู่ มันจะเป็นเฉพาะของคนรวยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าชาวบ้านที่จนๆเนี่ยเขาก็จะเอาไม้ฮะมาทำเป็นลูกกางเขนแล้วก็ปักลงดินง่ายๆเท่านั้นเอง ซึ่งทำให้พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้พวกป้ายนี้มันก็หลุดหายไป ดังนั้นก็ลองจินตนาการดูนะครับว่ากองศพเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน ซึ่งในเวลาต่อมานะครับไอ้พวกคนที่อยู่บนเกาะเนี่ยก็โชคดีหน่อยจากตอนแรกที่แบบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเขาก็ได้มีพระคนหนึ่งใจบุญฮะเข้ามาช่วยเหลือซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลเลยนะ โดยพระท่านนี้นะครับท่านก็มาเปิดโรงเรียนเปิดผับเปิดบาร์เปิดดิสโก้อะไรให้คนในเมืองได้รื่นเริงกันว่าแต่ว่าพระทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับพระท่านนี้เนี่ยท่านก็ได้ติดโรคไปแล้วก็ได้ตายไปเช่นกัน ซึ่งตอนหลังเนี่ยท่านก็ได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญอะไรแบบนี้ไปนะครับ แต่ว่าเรื่องราวไอ้โรคระบาดนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบครับ มันก็ดำเนินมาเรื่อยๆ ยาวมากกว่าร้อยปีเลย ที่ถึงแม้ว่าที่อื่นบนโลกนะครับเขาจะมีการคิดค้นยาชนิดนี้ได้แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าฮาวายมันเป็นดินแดนที่แสนห่างไกลไง ชาวเกาะนะครับก็ยังโดนล็อกดาวน์อยู่ตรงนั้นเป็นเวลามากกว่าอีกหลายสิบปีเลยจนกระทั่งหลังจากที่สหรัฐได้เข้ามาปกครองฮาวายได้แล้วประมาณช่วงหนึ่งนะครับเขาถึงเริ่มมีการออกกฎหมายให้แบบทำกับไอ้คนที่ถูกกักกันแบบนี้เนี่ยให้เหมือนกับคนธรรมดาหน่อยก็คือปล่อยให้เขากลับมาอยู่ที่บ้านบ้าง หรือว่าเอายาอะไรไปรักษาเขาบ้างนะครับไอ้โรค leprosy เนี่ยปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับตั้งแต่บนภูเขาสูงยันดินแดนอันห่างไกลเลย เพียงแค่อาจจะไม่ดังเท่าโรคโควิดเท่านั้นเอง ถ้างั้นไอ้โรคนี้เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากไหนล่ะ ว่ากันว่าเจ้าโรคนี้นะครับมันมีต้นกำเนิดลากยาวได้ไปไกลถึงชาวโรมันนู่นเลย ซึ่งถ้าหากใครเคยฟังคลิปโรมันจังไรทั้งหลายแหล่ที่แอดเคยเล่ามานะครับก็น่าจะรู้ว่าชาวโรมันเนี่ยเขาแบบซกมกกันขนาดไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดโรคนี้ขึ้นมา ทีนี้พอชาวโรมันเขาเป็นโรคนี้แล้วทหารโรมันมันไปรบที่อื่นทั่วยุโรปใช่ไหมเขาก็เอาโรคนี้ครับไปกระจายต่อ ส่งผลให้ตัวโรคนะครับมันลามปามไปยังแอฟริกาแล้วก็เอเชีย ซึ่งในยุโรปยุคกลางนะครับถ้าหากใครเป็นโรคนี้เนี่ยก็จะต้องถูกลงนามว่าตายไปแล้วครับทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่นึกสภาพแบบเราเดินไปเที่ยวสุสานตัวเองแล้วเห็นป้ายหลุมศพตัวเองอยู่ทั้งๆที่แบบเรายังหายใจอยู่นึกออกไหม แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับเพราะคาดว่าประชากรบนโลกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันของโรคนี้แล้วครับซึ่งชื่อของโรคนี้ในภาษาไทยก็คือโรคเรื้อนนั่นเองที่หลายๆคนสมัยนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักกันแล้วก็มั้งได้แต่พูดเล่นกันว่าไอ้ขี้เรื้อนขี้เรื้อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เอาจริงๆไอ้คำว่าขี้เรื้อนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในคำที่เหยียดมากนะครับโอ้แล้วเมื่อพูดถึงเรื่องการเหยียดแล้วเนี่ยแอดจะขอเล่าประวัติศาสตร์ dark ๆอะไรให้ฟังกันอีกนิดหน่อยดีกว่า คือในเวลาต่อมาหลังจากที่โรคเรื้อนได้หายไปจากฮาวายแล้วนะครับมันก็มีโรคระบาดใหม่เกิดขึ้นมาอีกครับ ซึ่งครานี้เนี่ยก็คือกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองครับหรือว่าไข้ดำที่ว่าใครเป็นแล้วเนี่ยผิวหนังก็จะดำขึ้นมากมายก่ายกองเลยจากตัวโรคนะครับแล้วตอนแรกที่ฮาวายชนเขาเป็นเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าไอ้โรคนี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นมาจากเอเชียแน่เลยมาจากไอ้ยุ่นไอ้เจ๊กที่แบบเอาเรือเข้ามาก็เหยียดกันตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับโดยที่ไม่รู้แน่ๆครับว่าที่มาของโรคนี้เนี่ยมันมาได้ยังไง เพราะเอาจริงๆไอ้เชื้อโรคชนิดนี้นะครับมันจะถูกแพร่โดยเห็บที่มันเกาะอยู่ตามหนูฮะพอมันกระโดดกระโดดไปกัดคนคนก็เป็นด้วยหน่อยมันก็เป็นไปได้ว่าจะมีเรือจากประเทศไหนที่แบบแล่นมาแล้วเอาเชื้อชนิดนี้เนี่ยมาปล่อย แต่คงด้วยความที่ว่าชาวเอเชียในสมัยก่อนที่ย้ายเข้าไปอยู่ในฮาวายนะครับเขาก็อยู่กันอย่างแออัดไงพอมันเกิดโรคนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะไอชุมชนแออัดมันก็ติดโรคแพร่กันอย่างรวดเร็วเลย คนก็เลยคิดว่าเนี่ยมันต้องเป็นพวกเอเชียแน่ๆก็ส่งคนไปล้อมอย่างไชน่าทาวน์ครับแล้วก็เรียกคนทุกคนที่แบบอยู่ในที่นั้นออกมาตรวจให้หมดเลยเรียงกันหน้ากระดานเหมือนอยู่ในค่ายทหารนะฮะ นอกจากนั้นก็จะเอาของของคนที่อยู่ในบ้านเหล่านั้นเนี่ยมาปัดฝุ่นดูซึ่งของชิ้นไหนที่คาดว่าติดเชื้อเนี่ยก็จะกำจัดทิ้งหมดเลยแต่ถึงทำไปยังไงนะครับไอ้โรคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปเลยครับดังนั้นรัฐบาลในยุคนั้นนะครับเขาก็เลยจัดการให้เผาบ้านในไชน่าทาวน์ทิ้งให้ซะหมดเลยโรคมันจะได้แบบโดนเผามอดไหม้ไปทั้งเห็บและหนูฮะแต่ประเด็นคือไอ้บ้านที่คนชาวเกาะนั้นอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านไม้ไงดังนั้นพอลมมันพัดเศษไฟไปนะครับไปติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งก็เลยก่อให้เกิดเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นในประวัติศาสตร์ของฮาวายเลย เรียกได้ว่าคนที่ตายในไฟไหม้ครั้งนั้นนะครับก็อาจจะเยอะกว่าคนที่เป็นโรคระบาดก็ได้ นั่นแหละครับก็คือหนึ่งในเรื่องราวน่าสลดที่เคยเกิดขึ้นในฮาวายฮะว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องกิจกรรมการแลกเมียของชาวฮาวายไหมครับซึ่งเรื่องราวบนเตียงของชาวฮาวายนี่ก็บอกเลยนะว่ามันมีอะไรที่แปลกๆพิลึกอยู่เยอะมากเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยเด้อแฟนอาร์ตนะครับก็เช่นเคยแชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย